สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเราจะไปกันที่ Women Euro สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ สาม แล้วนะครับสวิตเซอร์แลนด์ครับเจอกับสเปนนะครับคู่นี้เตะกัน สองนาฬิกาเก็บชัยชนะได้ทุกเกมเลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มชนะมา สาม เกมรวดครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ สถิติการพบกันของทั้งคู่ครับเจอกันมา สี่ ครั้งนะครับก็เป็นสเปนนี่ชนะทั้งหมดเลยนะครับโดยเกมล่าสุดนี่สเปนถล่มไป เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ย้อนไปก็ ยี่สิบเจ็ด กันยานี่ถล่มไป ห้าศูนย์ นะครับและก่อนหน้านั้นครับ ห้า สิงหานี่ถล่มไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ฟอร์มล่าสุดครับสเปนเอาชนะอิตาลีมาได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ยิงและกว่านะครับแนวรับมีความไม่แน่นอนนิดหน่อยนะครับเสีย หนึ่ง ประตูให้กับอิตาลีไปนะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ครับเสมอกับฟินแลนด์ หนึ่ง นะครับในเกมล่าสุดนะครับ ห้า นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับสเปนชนะ ห้า เกมรวดเลยนะครับชนะอิตาลี สามหนึ่ง ครับชนะเบลเยียม หกสอง ชนะโปรตุเกส ห้าศูนย์ นะครับชนะญี่ปุ่น สามหนึ่ง แล้วก็ชนะอังกฤษ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ครับผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง ถึงแพ้ สาม นะครับเสมอฟินแลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับชนะ ไอซ์แลนด์ สองศูนย์ นะครับแพ้นอร์เวย์ หนึ่งสอง นะครับแล้วก็แพ้นอร์เวย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับและก็แพ้ต่อ สี่ นะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับสเปนไม่มีรายงานเข้ามานะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ต้องลุ้นว่า กมบ้าซาวจะสามารถพาฟิตลงเล่นได้หรือเปล่านะครับส่วนโรมาน่าเบสแมนก็ เอ ซี แอล ขาดลงสนามช่วยทีมไม่ได้แล้วนะครับระบบการเล่นครับสเปนจะมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์จะใช้ระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ครับเน้นหลังแน่นไว้ก่อนครับ แนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งสเปนนะครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากเลยครับ สเปนเคยชนะสวิตเซอร์แลนด์มาแล้ว สี่ ครั้งก่อนหน้านี้ครับขณะที่สวิตเองก็เคยเอาชนะได้เหมือนกันนะครับ สาม ครั้งนะครับแม้เสียงเชียร์ในบ้านจะช่วยกระตุ้น เจ้าถิ่นสวิตเซอร์แลนด์ได้เป็นอย่างดีครับแต่เกมนี้เกินไปนะครับเพราะสเปนดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามมากในทัวร์นาเมนต์นี้ครับแต่ถ้าว่าแผงหลังของสเปนก็ดูค่อนข้างเสียประตูง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ สี่ ลูกไม่มีปัญหานะครับเชียร์สูงสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สำหรับสมาชิกของเจาะลูกหนังนะครับอย่าลืมนะครับเรามาทายสกอร์คู่นี้กันนะครับว่า จะจบที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับสมาชิกเจาะลูกหนังนะครับอย่าลืมนะครับเรามาทายสกอร์คู่นี้กันนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับและใครจะเป็นผู้ในเกมนี้บ้างนะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลจากทีมงานเจาะลูกหนังครับ